ได้บ่ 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 เอาออกมา เร็ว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 
โอ้
ไหน
โอ้ย ได้แล้ว
ไหน
โอ้ย โอ้ย เอาพี่มา โอ้ย เอาทางนี้ มาเอาทางนี้ มาเอาทางนี้ โอ้ย ไปแล้ว
<laughs> โอ้ย ปลาจิเดิด ปลาจิเดิดตัวงามงาม เอาให้มันตึงๆ ตาสาร มัดตึงๆ เข้า อย่าให้เพิ่นย่าน โอ้ ก็สิไคอยู่
ย่าน
มันก็โอเคอยู่ได้ล่ะเนาะ บรรยากาศยามแลงเย็นดีเด้นี่ มัดเนียนๆ แต่ว่ามันบ่มีปอม มันก็เลยอันนี้ ก็ไปยาม ยามปลาซิว เออ กู้มาก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าถ้าใส่ไว้ก็อันนี้ พอเอาแต่ตัวนั้นไว้บ่ มองใหญ่ มองปลาซิวกู้มาก็ได้ พ่อใหญ่เรายังใส่ไว้อยู่แล้ววะ ได้อยู่ตัวนั้น แต่มองปลาซิว หมาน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 เด้อพ่อใหญ่ หมานเด้อ พอปูพอปลากิน ได้ไหม ได้ไหม เว้าเรื่องปลาหลายโพด แต่เพิ่นบ่ติดมอง เพิ่นไปแล้ว น่าจะได้อยู่มั้ง มาลอยมาลอยมาลอยมา น้ำเลิกบ่ได้มื้อนี้ น้ำใส น้ำเพิ่นบ่ขุ่นเนาะ น้ำเพิ่นใสดี เอาลอยมาลอยมา เล่นน้ำแก้ฮ้อน <laughs> ประสานลอยน้ำแล้ว น้องแดงน้องแดงมาเลยนั่นนะ หมานบ่
หมานปลาซิว มองปลาซิว
ปลาซิวได้อยู่ หากบ่ได้หลาย
บ่ได้แล้ว
นี่ไงตรงที่ขึ้น
ครับ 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 ติด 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 ติด
เอา ปีน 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 โอ้ ขึ้นบ่ได้ หาฝั่งขึ้นบ่มี เนี่ย มาขึ้นฝั่งนี่มั้งน่ะ ลองมึง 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 เนี่ย ไปขึ้นพุ้นแม่นบ่ ลองดู ลองดู เอาแน่ใจว่าขึ้นมาได้ ต่ำซะเนาะ <laughs> เอาขึ้นมาติล่ะ <laughs> เอา เอา บ่มีฝั่ง เอ้ย <laughs> อยู่นี่ อยู่นี่ รองเท้าท่านอยู่นี่ เอาถือ พ่อถือเอา ใส่คราวเดียวพี่น้องได้ส่ำนี้
มองปลาซิว
มองปลาซิว บ่ได้หลาย พอได้กิน
น้ำมันหลาย
ลงเล่นน้ำแลเลย
หนาวอะไรเนี่ย อากาศหนาว
อยู่ข้างนอกผัดเย็นเนาะ
อากาศหนาวแล้ว อากาศมันเย็น
ฉันว่าฉันสิมาเมืองนก นกไปแล้ว
เห็นเครื่องร่อนบ่
เห็นอยู่
เขาร่อนเบิ่งที่นาเขา
เหรอ จริงเหรอ ก็ขึ้นอย่างนี้จ้ะ
ร่อน ร่อน โอเคครับ